สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ โมเมนต์สวีทน่ารักมาก เติบโตเหมือนความรักของเรา ตั๊กอวดโมเมนต์หวานเจ้าสัวบุญชัย เรียกได้ว่าเป็นครอบครัวที่มีพร้อมไปซะทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นหน้าตาฐานะในสังคม ก็เป็นที่รู้จักกันอย่างมาก ซึ่งถือว่าเป็นอีกคู่รักที่ครองรักกันอย่างยาวนาน เผลอแป๊บเดียวก็ใช้ชีวิตกันมาถึง สิบ ปีแล้ว สำหรับคู่ของนักแสดงสาวคนเก่ง ตั๊กบงกชและเจ้าสัวบุญชัยเบญจรงคกุล ที่มีผู้สืบสกุลมาเป็นโซ่ทองคล้องใจบุตรชายสุดหล่อน้องข้าวหอม ที่มาเติมเต็มชีวิตครอบครัวให้มีความสุข ความอบอุ่น และรอยยิ้มยิ่งขึ้น ล่าสุด สิบสาม มกราคม สาวตั๊กได้ยกครอบครัวกันไปเที่ยว ณ ศูนย์วิปัสสนาไร่เชิญตะวัน ของท่านววชิระเมธีจังหวัดเชียงราย พร้อมกับสาดความหวานผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว แอสไซบงกชตั๊ก เป็นภาพที่ตั๊กและเจ้าสัวบุญชัย ยืนอยู่ท่ามกลางธรรมชาติต้นไม้สูงใหญ่ ทิ้งท้ายแคปชั่นสุดน่ารักอีกว่า มาดูต้นไม้ที่เราปลูก เติบโต และค่อยๆเป็น ค่อยๆไป เหมือนความรักของเรา คุณบุญชัย หลังจากที่ตั๊กได้โพสต์ภาพดังกล่าวออกไป แฟนๆ ก็ได้แห่มาคอมเมนต์แซวกันยกใหญ่ พร้อมทั้งชื่นชมความรักของทั้งสองคนอีกด้วย เช่น ขออวยพรให้ความรักของคุณบุญชัยกับคุณตั๊ก จงเติบโตเบ่งบานเหมือนต้นไม้ยืนต้นในไร่เชิญตะวันนะคะ ท่ามกลางรอยยิ้มจากชาวโซเชียลที่เข้ามาแซวในความน่ารัก เป็นธรรมชาติของครอบครัวนี้ว่า Nice Trip Happy Valentine นะคะ ขออวยพรให้ความรักของคุณบุญชัยและคุณตั๊ก จงเติบโตเบ่งบาน เหมือนต้นไม้ยืนต้น ในไร่เชิญตะวันนะคะ ฉันคนหนึ่งที่คอยชมต้นไม้ที่ครอบครัวคุณถวายวัด ขอให้คุณตั๊กกับคุณบุญชัย เป็นคู่บุญตลอดกาลนะคะ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากมุมข่าว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ